สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยรัฐบาลนะครับ จำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกก็ไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูสูตรจากโปรแกรมไม่เป็น คลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้พร้อมกับอธิบายไปด้วยนะครับ อย่างเช่นใบนี้ซ้ายมือคือลำดับงวดนะครับ เลข 1 2 3 ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึง 16 ส่วนต่อจาก 16 ขวามือเป็นเครื่องหมายคำถามคือ รอผลนะครับเลขยังไม่ออกก็จะเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ด้านบนเครื่องหมายคำถามก็คืออดีตนะครับ4 5 3ข้างล่าง1 1ด้านบนไปอีกก็ยิ่งอดีตมากไปอีกนะครับ ใบนี้จะมีอยู่3สูตรนะครับ ขวามือนะครับช่องแรกเป็นสูตรที่1ช่องที่2ตรงกลางเป็นสูตรที่2และขวามือช่องที่3เป็นสูตรที่3ขวามือจะเป็นเลขชนทั้ง3สูตรนะครับ ส่วนเลขเด่นหรือรายละเอียดให้ติดตามในคลิปนะครับไปกันเลยครับ เรามาเริ่มกับใบแรกเป็นเด่น10หน่วยล่างหรือเด่นล่าง เด่น5ตัวกับ6ตัว60กว่างวดนะครับ ของปี66ทั้ง3สูตรนะครับส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น6 7 9 2 3ต่อมาขวามือตรงกลางสูตรที่2เด่น4 5 6 7 8 0และขวามือสูตรที่3เด่น0 1 2 3 4ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 2 3 4 6 7น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับหรือมาครบก็ให้พิจารณากันเองนะครับอย่างงวดที่แล้วชน1กับ8ออก1 1นะครับออกเบิ้ล งวดนี้6ตัวก็ไม่ได้จะพลาดนะครับ ให้พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่2เป็นเด่น5ตัวมีอยู่2สูตรนะครับ20กว่างวดถึง90งวดนะครับ เป็นสูตรปี66ทั้ง2สูตรนะครับ ส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น1 2 3 4ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น0 1 2 3 4ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข1 2 3 4นะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดน่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับอย่างงวดที่แล้วชน0 1 2 9ก็มาเลข1นะครับออก1 1งวดนี้1 2 3 4พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่3เป็นเด่น8ตัวในตำนาน เดิน681งวดนะครับของปี62จริงๆจะมีอยู่2สูตรนะครับเผอิญอีกหนึ่งสูตรมันหลุดบ่อยก็เลยทิ้งนะครับ ส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ เนี่ยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือ2 3 4 5 6 7 8 9 สูตรยาวๆมันก็จะมีเลขเยอะแบบนี้นะครับ เดินตั้ง681งวด ถ้าสูตรน้อยๆตัวตัว2ตัวจะเป็นสูตรสั้นๆนะครับ ส่วนเลขเด่นในนี้ก็เดาว่า น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวไม่น่าจะหลุดนะครับ มันมาครบบ่อยนะครับดูจากอดีตนะครับด้านบนนะครับอดีต มันมาครบบ่อยนะครับ TF ก็คือ T ก็คือหลัก10ล่าง F ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วน หลักร้อยจะเป็นตัว H หลัก10บนก็จะเป็น F เหมือนกันกับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนจะเป็น G ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าเห็นภาษาอังกฤษต่อท้ายนะครับ ส่วนงวดที่จะถึงยังไม่ออกนะครับไม่มีภาษาอังกฤษต่อท้ายนะครับ พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับใบที่4เป็นเด่น8ตัวในตำนาน300กว่างวดมี2สูตรนะครับของปี59เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่น6 7 8 9 1 2 3 5ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น0 1 2 3 5 7 8 9ให้ดูขวามือนะครับ คือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข1 2 3 5 7 8 9นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ ไม่มีเลข1สักตัวเลย ชนตั้ง7ตัว เพราะว่าสูตรที่2มันหลุดนะครับตัวชนก็เลยหลุดนะครับ งวดนี้ก็พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นล่างใบที่5เป็นเด่น8ตัวของปี64นะครับมีอยู่3สูตร เดิน681งวดนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง สูตรที่1ซ้ายมือนะครับเด่น2 3 4 5 6 7 8 9ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น9 0 1 3 4 5 6 7และต่อมาขวามืออีกสูตรที่3เด่น2 3 4 5 6 7 9 1และขวามืออีกทีหนึ่งคือเลขชนทั้ง3สูตรนะครับชนเลข3 4 5 6 7 9 6ตัวก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับน่าจะมาอย่างน้อย1ตัว งวดที่แล้วตัวชนหลุดนะครับ0 2 4 8 9มันออก1 1นะครับเพราะว่าสูตรที่2มันหลุดนะครับ งวดนี้จะใช้ตัวชนหรือว่าเป็นรายสูตร ก็ให้พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับปักหลัก10ล่างเด่น7ตัวเดิน98งวดเคยหลุด2งวดนะครับไปบน เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับมีอยู่สูตรเดียว นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง คือเลขเด่นหลัก10ล่างนะครับเลขเด่นก็คือ8 0 1 3 5 6 7งวดที่แล้วหลุดไป10บนนะครับคือเลข5และอีกงวดหนึ่งที่หลุดไปบนก็คืองวดที่ออก272นะครับ เลข7หลุดไปหลัก10บนนะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้หลุดไป10บน2งวดนะครับ ก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ8 0 1 3 5 6 7ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับเราไปต่อกับหน่วยล่าง7ตัวนะครับ มาต่อกับปักหลักหน่วยล่าง7ตัวเดิน88งวดผิด1งวดนะครับ เข้าหลัก10ล่างนะครับ แต่จริงๆเป็นหน่วยล่างนะครับสูตรนี้มีอยู่สูตรเดียวนะครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือ0 1 2 3 5 7 8ก็ไม่น่าจะหลุดนะครับ เพราะว่าหลังจากหลุดมันก็เดินต่อ3งวดนะครับงวดที่หลุดมันไป10ล่างก็คือออก30นะครับ เลข3ไป10ล่างนะครับ งวดนี้ในกรอบสีแดงนะครับงวดวันที่16สิงหาเด่น0 1 2 3 5 7 8ขอให้เดินต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถูกรางวัลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านกดเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ